Nice life nice life แค่เพียงมีรถ
ร่วมเส้นทางโดย ร้านโบราณคลาสสิก จำหน่ายอุปกรณ์ตกแต่งสไตล์ custom tracker และรถคลาสสิก โทร 0897661966
ร่วมทางก็วางใจได้เลย
ร้านสยามยนต์สุพรรณบุรี จำหน่ายอะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งใหม่และเก่าทุกยี่ห้อ โทร 035511636
หากว่าใจมันเรียกร้องก็ต้องลองดู
The Keeper by กังหันทอง รับผลิตเสื้อครบวงจร เย็บปักถักสกรีน โทร 024153956
จะก้าวไปกับรถคู่ใจ
เว็บไซต์ thaiscooter.com เว็บไซต์รถคลาสสิกแห่งแรกในเมืองไทย WCG Diamond ลงทุนเพชรอย่างชาญฉลาด โทร 0994566382
จงมั่นใจ ว่าฉันจะคอยดูแลเธออยู่ไหม
นายป้อมซุปเปอร์เล้ง นุ่มเด็ดแซ่บจี๊ดโทร
ตรงนี้ไม่ไปไหน
0917363393 มาแล้วต้องลอง
ของชีวิตฉัน
ทางยูเนียนมอลล์นะครับจัดงานดีๆเลยก็คือสำหรับคนรักสาย vintage ล้วนๆเลย ไม่ว่าจะเป็นรถเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าของแต่งตัวแฟชั่นต่างๆนะครับเดินเข้ามาดูรถสวยๆกันเข้ามาถ่ายรูปเก็บความสวยๆไว้ในทรงจำเก็บรูปถ่ายไว้ใน Facebook ให้รู้ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยมางาน vintage ดีๆแบบนี้นะครับยังไงขอเชิญชวนเลยและที่สำคัญตอนนี้เรามีข่าวประชาสัมพันธ์เลย ท่านใดนะครับที่เดินเข้ามาแล้วดูรถปุ๊บจะมีเห็นจุดประชาสัมพันธ์นะครับรับของสมนาคุณฟรีเลยเพียงแค่เดินมาลงชื่อแล้วก็รับกระเป๋าฟรีๆจากทางห้างยูเนียนมอลล์ไปได้เลยนะครับส่วนอื่นๆตอนนี้ร้านค้าด้านใน บอกได้เลยว่าทีเด็ดจริงๆของเราก็คือเป็นเรื่องของของเก่า กระป๋องปิ่นโตแป้งยุคที่ใหม่ที่เรายังเห็นตอนเด็กๆคุณพ่อใช้คุณพ่อคุณแม่ใช้เราใช้ตอนเด็กๆเห็นอยู่ในร้านเนี่ยเต็มไปหมดเลยรวมไปถึงแม้ว่าเป็นรองเท้าเรดวิงรองเท้า Converse USA ของ vintage ต่างๆเสื้อผ้าเสื้อฮาวายแม้กระทั่งช็อปซูซูกิเองก็จะมีรถนะครับเป็นซูซูกิ GD 110ก็คือเป็นแนว vintage ที่เอามาแต่งกันในสมัยวัยรุ่นชอบมากเลยนะครับเข้ามาดูได้เข้ามาพูดคุยรถสวยๆรุ่นเก่าๆมีไว้ให้เราได้ดูแล้วตรงนี้ก็ไม่อยากให้พลาดกันนะครับก็คือมาถ่ายรูปเก็บไว้ถ่ายรูปคู่ถ้ามาคนเดียวไม่มีใครถ่ายให้ก็เรียกผมได้หรือไม่ก็เรียกทีมงานได้นะครับให้เขาถ่ายรูปให้เก็บความทรงจำดีๆไว้ในเฟซครั้งหนึ่งพอดีผ่านใน1 ปีหรือว่าความทรงจำมันเก่าๆมันกลับมาก็เอามาแชร์ดูกันได้ภาพสวยๆรถสวยๆ วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมในฐานะที่เป็นคนจัดงาน Vintage Style ได้ น้องชาย สุดหล่อมาเยี่ยมงานวันนี้เป็นไงบ้างวันได้เดินงานผมละ
ครับพี่ตั้ม ผมดีใจครับผมก็ติดตามพี่ตั้มใน Instagram แล้วก็รายการพี่ตั้มมาอยู่แล้วครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
ชื่นชมครับพี่ก็ดีใจที่แบบเห็นมีรุ่นพี่เป็นเหมือนเป็นไอดอลเป็นคนที่แบบเล่นของเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำรถด้วยผม ก็ดีใจวันนี้ที่แบบพี่มาจัดที่ยูเนียนมอลล์นะฮะแล้วก็ได้เดินได้ดูบรรยากาศก็รู้สึก ประทับใจฮะแล้วก็ชื่นชอบรู้สึกว่าถ้ามีงานนี้อีกโอ้จะไปอีกครับ
ขอบคุณมากเลยบรรยากาศโอเคนะ
ได้พี่ยินดีครับ โอเคมากเลยครับเสียดายมาช้าไปหน่อยเขาเริ่มเก็บร้านละ
เป็นแกลเลอรี่
ครับพี่
<laughs> มารถติดนะ
รถติดฮะ
บรรยากาศโดยรวมก็โอเคก็
ชอบมากครับเพราะว่า
ต้องขอบคุณ
เดินไปมุมไหนก็เจอแต่มอไซค์นะพี่มีแต่โบราณอย่างเดียวเพราะเรา vintage style
อยู่ใน ห้างด้วยจริงๆแล้ว
แล้วก็มีขายของด้วยทั้งตามชื่อเลยครับ Buy and Sell ผมก็
ใช่
ประทับใจตะกี้โดนฟันไปนิดนึง โดนของ 300ซื้อไปนิดนึงฮะก็นิดหน่อยครับ
300 นะก็ขอบคุณจริงๆแล้วก็ยังไงผมฝากรายการ
ครับ
Japan Bikes Way ด้วย
ครับก็โอก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Japan Bikes Way นะครับก็เป็นรายการที่โอดูกับเพื่อนๆกับพี่ๆน้องๆอยู่ตลอดนะฮะก็อยากฝากสำหรับคนที่ชื่นชอบรถมอเตอร์ไซค์
ญี่ปุ่นแต่จริงๆแล้วในรายการต้องบอกว่าในรายการจริงๆอ่ะ
ญี่ปุ่นเก่าๆโบราณ
BM ก็เอานะ MZ ก็เอาได้หมด
อ๋อจริงๆของโบราณทั้งหลายฮะ
ใช่ vintage ทั้งหลาย
แต่ว่าถ้าเรื่องของ Japan Bike ก็ต้องยกให้พี่ตั้มแหละครับก็ฝากไว้ด้วยครับ Japan Bike Way ครับเป็นรายการที่ดูแล้วก็ได้ความรู้ครับแล้วก็สนุกด้วยแล้วสำหรับคนที่ชื่นชอบรถเก่ามอเตอร์ไซค์เก่าครับโอแนะนำเลยครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ตั้มผมครับ
วันนี้ก็ได้คำอวยน้องชายไปเยอะแล้ววันนี้นะครับก็ได้คำขอบคุณจากน้องไปเยอะมากแล้วยังไงเดี๋ยวเราพบกันสัปดาห์หน้านะครับว่าจะมีเรื่องราวดีๆยังไงติดตามกันดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ